กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆชาวพระเครื่องและ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านครับ อี พี ที่สามสิบห้าครับ สวยสวยงามงามยามเช้าเช้าเลยครับ สามร้อยบาททุกองค์ครับ บูชาสององค์ห้าร้อยบาทครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ มาดูรายการที่หนึ่งกันเลยครับ เป็นพระนางพญาเนื้อดินครับ ลงรักเก่าครับ เนื้อมันมันแก่งแก่งแน่นๆเลยครับ นางพญาพิมพ์เข่าโค้งครับ รายการที่สองครับเป็นพระปิดตาครับ หล่อโบราณเนื้อชินตะกั่วครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่สามครับ น่าจะเป็นคดครับกะลามะพร้าวครับ เก่าๆเลยครับเลี่ยมกรอบพร้อมบูชาครับ รายการที่สี่ครับเป็นเหรียญ หลวงพ่อเต๋ครับ ด้านหลังเป็นพระแม่นางกวักครับ ใต้ฐานอักขระเลขยันต์ครับ เหรียญสวยสวยคมคมเลยครับ รายการที่ห้าครับเป็นพระสมเด็จครับ เนื้อดินเก่าๆมันๆแน่นๆเลยครับ รายการที่หกครับเป็นเหรียญหล่อโบราณครับ เหรียญหล่อโบราณลักคังหลังค้อนครับ สวยงามเก่าๆอย่างนี้ก็สามร้อยบาทครับ รายการที่เจ็ดครับเป็นพระกีบบัวครับ กีบบัวหล่อโบราณครับ เนื้อเมฆพัดครับด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ รายการที่แปดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ รายการที่เก้าครับเป็นพระขุนแผนครับ ขุนแผนเนื้อผงทาบอลทองครับ ด้านหลังเป็นเหรียญหล่อเก้าครับ ต่อโค้ดด้วยครับ ขุนแผนหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ครับ รายการที่สิบครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อมุมครับ เลี่ยมเก่าครับ อายุแปดสิบเก้าปีครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดครับ วัดปราสาทเยอครับ จังหวัดศรีสะเกษครับ เหรียญกะไหล่ทองครับ รายการที่สิบเอ็ดครับเป็นเหรียญนั่งพานครับ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่สิบสองครับเป็นเหรียญหล่อโบราณครับ หลวงปู่สุขครับหนุมานแบกแท่นครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆค่ำๆเลยครับ รายการที่สิบสามครับเป็นพระล่วงครับ หลังรางปืนครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อเกษมปลุกเสกครับ พระล่วงหลังรางปืนเนื้อโลหะครับ รายการที่สิบสี่ครับเป็นพระรอดครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่สิบห้าครับเป็นพระสมเด็จครับ สมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับ เนื้อหนึกนุ่มครับ นุ่มนุ่มแน่นแน่นเลยครับเนื้อขนมตุ๊บตับเลยครับ รายการที่สิบหกครับ เป็นเหรียญปั๊มหลวงพ่อโสธรครับพิมพ์สองหน้าครับ หลวงพ่อโสธรเมืองแปดริ้วครับ จังหวัดฉะเชิงเทราครับ รายการที่สิบเจ็ดครับเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดครับ เหยียบน้ำทะเลจืดครับหลังยันห้าครับ หลวงปู่ดูวัดสแกครับอยุธยาครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่สิบแปดครับเป็นพระร่วงครับ เนื้อโลหะครับหลังรางปืนครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำเก่าครับเก่าไม่เก่าครับกรอบแตกลายงาเลยครับ รายการที่สิบเก้าครับเป็นเหรียญพระยาพิชัยดาบหักครับ ด้านหลังเป็นชฎาครับ เนื้อออกเนื้อทองคำเลยครับ รายการที่ยี่สิบครับเป็นพระนางพญาเนื้อดินครับ นางพญาพิมพ์เล็กครับนางพญาพิมพ์เข่าตรงครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับเป็นพระสังกระจายหล่อโบราณครับ เนื้อชินตะกั่วครับ ทาบอลทองเก่าครับ สังกระจายพุงพุ้ยครับอิ่มไม่มีอดครับ รายการที่ยี่สิบสองครับเป็นพระนางพญาเนื้อดินครับ นางพญาพิมพ์เข่าโค้งครับ รายการที่ยี่สิบสามครับเป็นเหรียญจอบหล่อโบราณครับเนื้อโลหะครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆค่ำๆเลยครับ เหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินครับ รายการที่ยี่สิบสี่ครับเป็นพระสังกจายหล่อโบราณครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะครับพุงพุ้ยเลยครับ เนื้อโลหะเก่าออกสำริดเลยครับขันลงหินครับ รายการที่ยี่สิบห้าครับเป็นเหรียญเม็ดแตงหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ครับ หลังพระอาจารย์ทิมครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่ยี่สิบหกครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ ก้นถ้วยครับ สวยสวยคมคมมันมันเลยครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ สามร้อยบาทครับบูชาสององค์ห้าร้อยบาทครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณครับ น่าจะเป็นพระประจำวันครับ รายการที่ยี่สิบแปดครับเป็นพระขุนแผนเคลือบชะแลกครับ เนื้อผงครับ ออกสีเขียวครับเขียวก้านมะลิเลยครับ รายการที่ยี่สิบเก้าครับเป็นเหรียญหล่อโบราณเนื้อชินตะกั่วครับ ด้านหลังจานอักขระเลขยันต์ครับ รายการที่สามสิบครับ เป็นเหรียญองค์พระปฐมเจดีย์ครับด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ สร้างเมื่อพศสองสี่หกห้าครับ เหรียญสวยสวยคมคมมันมันเลยครับ รายการที่สามสิบเอ็ดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่สามสิบสองครับ เป็นปางลีลาหล่อโบราณเนื้อชินตะกั่วครับ เลี่ยมเก่าโบราณครับ รายการที่สามสิบสามครับเป็นเหรียญหล่อพระพุทธชินราชครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ เหรียญสวยสวยคมคมเก่าเก่าเลยครับ รายการที่สามสิบสี่ครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ เนื้อเมฆพัดครับ ใต้ฐานตอกหมายเลขนัมเบอร์ครับ เนื้อโลหะมันๆเลยครับ เนื้อเมฆพัดครับ รายการที่สามสิบห้าครับเป็นพระปิดตาครับ เนื้อผงคุกลักหลังแบบครับ รายการที่สามสิบหกครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับหลังยันครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับตอกหมายเลขนัมเบอร์ครับ รายการที่สามสิบเจ็ดครับเป็นเหรียญหล่อโบราณครับ พิมพ์พระเจ้าห้าพระองค์ครับด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะเก่าครับ รายการที่สามสิบแปดครับเป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้าครับ เหรียญจอบใหญ่ครับ รายการที่สามสิบเก้าครับเป็นเหรียญข้าวหลามตัดครับกรมหลวงชุมพรครับ ด้านหลังเป็นราชรถครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่สี่สิบครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ ข้างเม็ดไข่ปลาครับ เนื้อนวลนวลนุ่มนุ่มเลยครับ ด้านหลังปั๊มตายางรูประฆังครับ น่าจะเป็นเจดีย์ครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่สี่สิบเอ็ดครับเป็นตะกรุดครับ มีอั่วเลยครับเก่าไม่ทราบที่ครับ สวยงามเก่าๆอย่างนี้ก็สามร้อยบาทครับ รายการที่สี่สิบสองครับ เป็นหล่อโบราณครับ เนื้อโลหะครับเก่าไม่เก่าขึ้นสนิมเขียวเลยครับ น่าจะเป็นปางห้ามสมุทรครับ รายการที่สี่สิบสามครับ เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเคลือบครับ วัดทับทันครับจังหวัดอุทัยธานีครับ รายการที่สี่สิบสี่ครับเป็นเหรียญหล่อโบราณพระแม่นางกวักครับ พิมพ์สองหน้าครับ รายการที่สี่สิบห้าครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณเก่าครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่สี่สิบหกครับ เป็นพระกุครับเนื้อชินหลังลายผ้าครับ เนื้อชินตะกั่วสนิมแดงครับ รายการที่สี่สิบเจ็ดครับปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดเนื้อโลหะครับ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ครับ รายการที่สี่สิบแปดครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ พระกิ่งณเลสวนครับใต้ฐานอุดกิ่งครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆมันๆเลยครับ รายการที่สี่สิบเก้าครับ เป็นพระกุครับ เนื้อชินตะกัวครับ น่าจะเป็นปางนาคปกครับ เลี่ยมจับกรอบเงินกรอบทองครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่ห้าสิบครับ เป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อพรหมครับ เลี่ยมกรอบเก่าครับ รายการสุดท้ายครับ เป็นพระพุทธชินราชใบเสมาครับ เนื้อชินตะกั่วครับ หลังลายผ้าครับ พระน่าจะล้างทำผิวมาครับ สวยสวยเก่าเก่าคมคมเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ในคลิปต่อๆไปครับ พระสวยสวยงามงามยามเช้าเช้าครับ ถูกใจได้เลยครับสามร้อยบาทครับ บูชาสององค์ห้าร้อยบาทครับ พี่ๆน้องๆสนใจองค์ไหนแคปรูปส่งไลน์เข้ามาได้เลยครับที่ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ห้า สาม หก ห้า สอง เก้าครับ สวยโดนจิตโดนใจทุกองค์ครับ ขอบคุณครับ